แล้วนี่คือบะหมี่ทำเองนะครับของร้านสว่างนะครับมาเรามาลุยดีกว่าครับมาโอ้โห เอาลงครับ โอ้โหดูความเดือด คอบะหมี่ร้านนี้ห้ามพลาดนะฮะนี่ โอ้โห คล่องแคล่วมาก เตาะเส้นเรียบร้อยครับโอ้โหบีจะมีความกรึบความเด้งแน่นอนเพราะคุณภาพดีมากๆดูก็รู้แล้วแบบนี้นี่คือก้ามปูทั้งหมดของทางร้านจะมีได้200 300และ400วันนี้ผมมาไม่ทันเลยได้ก้าม300มาคือก้ามนี้นะฮะนี่ก้ามนี้มาเรามาดูกันครับและสำคัญสั่งพิเศษเส้นไปด้วยตามสไตล์เราชอบเส้นอยู่แล้ว หมูแดงลงโอ้โหเคี้ยวตามแบบนี้ ก้ามตบท้ายแบบนี้นะฮะเป็นอันเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับราดน้ำก็เรียบร้อยแล้ว โอ้โหนึกว่าน้ำราเมง
แล้วก็ต่อหมี่ให้เกี๊ยวน้ำ
ได้มาแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่สว่างบะหมี่ก้ามปูนะครับร้านนี้นะฮะทีเด็ดได้มิชลินเนี่ยนะจะบอกเลย
อ๋อจริงเหรอร้านนี้ได้เหรอ
และอันนี้นะครับคือบะหมี่ก้ามปูนะฮะชามนี้300 บาทก็เป็นก้ามปูแบบก้ามปูจริงๆหนึ่งก้ามมาให้เลยนี่แล้วก็มีเนื้อปูด้วยแล้วก็มีบะหมี่ร้านนี้ทำเองนะครับขอสดน้ำให้ดูก่อนเลยมา
บะหมี่หมูแดงเนื้อปูก้ามปูเนาะ
โอ้โห ซุปก็คือดีมากก็ดีแต่กินตามสไตล์เรา
โห นี่สั่งเธอสั่งพิเศษป่ะเนี่ยทำไมให้เส้นเยอะขนาดนี้
กินตามสไตล์เรา แล้วสั่งพิเศษเส้นมาฮะนี่คือตามสไตล์เรานะฮะน้ำส้มพริกลงแบบนี้
ว่าแล้วเชียว ยังไงคะ อาจจะ
เฮ้ยถ้าคนกินเชงธรรมดาก็อร่อยแล้วนะฮะแต่ดูแล้วดูพริกเขาจะไม่เผ็ดได้ยังไงอะดูพริกเขาคั่วดิดูดิ
แต่เวลาวดีมากินอ่ะวดีจะสั่งเขาทำต้มยำให้เลย
อ๋อสั่งทำต้มยำให้เลย
ใช่
แบบนี้นี่เองของอบแบบนี้ฮะฝั่งนี้ก่อนเลยโอเคหยอดลงไปแล้วได้เวลาแล้วครับคลุกแล้วก็ลุยครับแบบนี้
แน่นชามมากค่ะคุณ
พริกโหดมากพูดเลย โอ้โห มาชิมน้ำก่อน โอ้โห ดีมากมา
เส้นเยอะไปไหนนะ
ชอบมากครับมาฮะสาวเส้นนะครับลุยฮะ
ลองดูค่ะคุณ หมดไปแล้วก้อนหนึ่ง
ดีมากๆเส้นดีมาก texture เส้นนี่คือแบบมันมีแบบยังไงอะมี texture เยอะมากคือกินแล้วสัมผัสได้เลยว่าเส้นแบบ
อร่อยมันเป็นเส้นบะหมี่ที่แบบเล็กๆอ่ะ
เส้นนะครับ ทำเองใช่เล็กๆหน่อยอร่อย
อร่อย พอดีชอบ
พริกก็เผ็ดดีลุยฮะ
คุณใส่ไป2 ช้อนค่ะ อือหือ สาวเส้นดังไปถึงหลังครัวนะคะ
หมูแดงหมูแดง
หมูแดงชิ้นตุ้มเชียว
ตุ้มมากมาฮะ ลุยครับ
หมูแดงเจ้านี้อร่อยวดีชอบกิน
สุดนี่เกี๊ยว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 
เกี๊ยวมีกี่อันคะ
ในชามมีสองอันสองอันสองอัน
แต่เมื่อกี้เธอพูดไปประมาณ 4 อัน
ลุยครับ
<laughs> ก็เกี๊ยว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 แล้วมันมีกี่อันกันแน่
กุ้งเป็นกุ้งอยู่ข้างในแล้วนี่ ที่เด็ดของร้านเขา คือก้ามปูก้ามนี้ฮะ สดๆเลย มา พอดีก้ามลุยฮะ สดมาก
ดีงาม
ร้านนี้เราเข้าร้านนี้เราเข้ามากๆเป็น ก็ยำนี้100 100แบบ100 บาท
อันนี้อ๋อแบบ100 บาทก็คือไม่มีก้ามป
แบบ100 บาท ใชู่
แต่ว่ามี
จะมีเนื้อปูอยู่ข้างบน on top ให้นิดนึง
เนื้อปูหมูแดงแล้วก็มีเกี๊ยว
ถูกต้องมาฮะลุยครับ แล้วเวลากินนะฮะคุณตามใจเราเนาะอันนี้เชงๆหรอเชงๆเนาะเชงๆเชงๆแบบนี้นะฮะ
ทำไมคะ เออเชงเชงมั้งเหอะ
โอ้โหเชื่อไหมสามเส้นทีเดียวหมดก้อนเลย มา สวัสดีครับนะครับ ลุยฮะ
กินทีละบะหมี่ทีละก้อน บ้าบอ
เส้นเขาเหมือน ไม่กลมอ่ะมีความเป็นตันนิดๆอ่ะ อร่อยมากๆ
หมูแดงเขาอร่อยเลย
หมูแดงเลอค่ามาก
จริง
โอ้โหมาครับ
น้ำซุปคือดี
ลุยฮะ
พอดีมีคนบอกให้โอป้ามากินร้านนี้เอง
อร่อยมาก
ให้ดูเกี๊ยวเขานะคะ
แล้วเกี๊ยวร้านนี้นะครับจุ้งเป็นตัวนะฮะแบบนี้เลยมา
ใช่
ลุยฮะ
ไม่จกตานะจ๊ะ เนื้อกุ้งเน้นๆเนื้อปูเน้นๆ
สว่างบะหมี่ก้ามปูนะฮะ มาทำได้เส้นดีซุปราเมงเนี่ยและก้ามปูนะสดมากสุดยอดครับเฉียบอยากจริงเป็นมาก